สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องแอททอน ช่อง YouTube แอททอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตร นะครับ หลักสิบบนนะสูตรใหม่ นะครับเดินยาวเลยสำหรับสูตรนี้เดินมาเจ็ดงวดนะครับ เป็นสูตรใหม่คิดลงคำนวณให้เป็นงวดแรกนะครับ ใครที่ชอบก็ ฝากพิจารณาด้วยนะ สิบบนตัวเดียว แล้วก็มาต่อกันกับสูตรสิบหน่วยบนนะครับอันนี้จะเป็นสูตรระยะสั้นนะ เดินเข้ามาแค่ห้างวดนะ อันนี้ระยะสั้นนะสมาชิกนะ ระยะสั้นกับระยะยาวนะฮะถ้าเกินห้างวดไปผมก็ มันยาวไป เจ็ดแปดเก้านี่ก็ถือว่ายาวแล้วนะฮะ ถ้า สี่ห้างวดนี่ก็เป็นระยะสั้นละฮะ นะครับ ก็ใครที่ชอบนะระยะยาวระยะสั้นก็ว่ากันไปนะฮะแต่สูตรนี้จะเป็นสูตรสิบหน่วยบนนะฮะมาได้สิบหน่วยบนนะ แต่สูตรนี้นะเป็นสูตรหลักสิบบน นะหลักสิบบนเน้นๆ นะครับตัวเดียว นะครับ เดินเจ็ดงวดนะครับ เจ็ดงวด นะครับสำหรับสูตรนี้ เจ็ดงวด อ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไปด้วยก็แล้วกันช่องแอดทอนนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะ สำหรับใครที่อยากเข้าอ่า อ่ามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองนะครับถูกผิดก็กราบขอโทษขออภัยครับ มาดูสูตร หลัก สิบหน่วยบนกันก่อนนับตัวเดียวระยะสั้นห้างวดนะครับงวดแรกนะสูตรได้เลขหนึ่งนะครับดอกหนึ่งหนึ่งหก เอาเฉพาะ นะครับหลักสิบหน่วยบนนะครับ มาหลักร้อยก็แถมนะ ถูกงวดที่หนึ่ง ครับ เอามาต่องวดที่สองครับงวดที่สองสูตรได้เลขศูนย์นะครับดอกหกเก้าศูนย์ ศูนย์มาที่หลัก หน่วยบน ถูกเป็นงวดที่ สอง งวดที่สาม นะสูตรได้เลขเก้าตัวเดียวพอดอกห้าเก้าสาม เก้าก็มาที่หลักสิบ ถูกงวดที่สาม งวดที่สี่นะสูตรสิบโดยบนตัวเดียวได้เลขศูนย์นะพอดอกห้าศูนย์สี่ ถูกเป็นงวดที่สี่ งวดที่ห้าฮะงวดที่ผ่านมาสูตรได้เลขสามพอดอกห้าศูนย์สาม สามประมาณที่หลักหน่วย ถูกงวดที่ห้า ห้างวดสูตรระยะสั้นนะสิบหน่วยบนตัวเดียวเอามาต่อกันกับ งวดที่จะถึงนี้นะฮะอันนี้ก็คือวิธีคิดวิธีทำนะฮะใครชอบก็พิจารณาเอาใครไม่ชอบก็มองผ่านนะ วิธีทำนำหลักแสนหนึ่งครั้งบวกสิบบนหนึ่งครั้งนะบวกหน่วยล่างหนึ่งอ่า นำหลักแสนหนึ่งครั้งบวกสิบบนหนึ่งครั้งบวกสิบล่างหนึ่งครั้งบวกหน่วยล่างอีกสามครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวกห้าคงที่ เอาบวกกันดูสี่บวกศูนย์ลงท้ายเลขสี่ สี่บวกแปด สี่บวกแปดลงท้ายเลขสอง สองบวกเก้าลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกเก้า ก็ได้เก้า นะเก้าบวกแปดลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ด บวกห้าคงที่นะครับลงท้ายเลขสองอ่ะวันนี้สิบหน่วยบนตัวเดียวได้เลขสองฮะใครชอบเลขสองก็ฝากพิจารณาด้วยนะครับใครไม่ชอบก็มองผ่านนะครับ สองนะครับ สิบหน่วยบนตัวเดียว ประจำวันที่นะครับ สิบหกทับ เจ็ดทับหกเจ็ดอ่ะรอลุ้นกันนะครับ เอามาต่อกันกับสูตรสิบบนนะฮะ สิบบนเดินยาวๆนะฮะ สูตรที่หนึ่งในคลิปนี้ เจ็ดงวดนะครับ งวดแรกสูตรได้เลขแปดฮะ รอกสี่แปดสี่แปดหนึ่ง แปดมาที่หลักสิบบนถูกเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สองฮะสูตรได้เลขเก้าตัวเดียวพอดอกห้าเก้าแปด เก้ามาที่หลักสิบบน ถูกงวดที่สอง งวดที่สามฮะสูตรได้เลขหนึ่งตัวเดียวฮะหลักสิบบนพอดอกหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งก็มาที่หลักสิบบน ถูกเป็นงวดที่สาม งวดต่อมาฮะงวดที่สี่สูตรได้เลขเก้าตัวเดียวพนออกหกเก้าศูนย์ เก้าก็มาที่หลักสิบบนครับ ถูกเป็นงวดที่ สี่ ตัวนี้เดินเจ็ดงวดเลยนะครับ งวดต่อมางวดที่ห้าฮะสูตรได้เลขเก้าตัวเดียวพอออกห้าเก้าสาม เก้าก็มาที่หลักสิบบน งวดที่หกห้าสูตรได้เลขศูนย์ตัวเดียวนะหลักสิบบนนะตัวเดียว พอดอกห้าศูนย์สี่ ศูนย์ก็มาที่หลักสิบบน ถูก งวดที่ จะถึงนี้นะฮะสิบบนตัวเดียวได้เลขศูนย์นะ ดอกห้าศูนย์สามศูนย์นะ ก็มาที่หลักสิบบนนะมาที่หลักสิบบน ถูกครับ อ่าสูตรนี้คำนวณลงให้นะครับเป็นงวดแรกนะสมาชิกนะ ทั้งสองสูตรเลยในคลิปนี้ ลงให้เป็นงวดแรกครับสิบบนกับสิบหน่วยบนนะครับอางวดนี้ หลักสิบบนนะเดินยาวๆเจ็ดงวดรวดได้เลขตัวไหนอ่าไปดูวิธีทำกันฮะอันนี้ก็คือวิธีคิดวิธีทำอาสมาชิกแคปสูตรไว้ได้เลย ครับ วิธีทำฮะหลักสิบบนตัวเดียวนะครับ นำหลักแสนหนึ่งครั้ง บวกร้อยบนหนึ่งครั้ง บวกหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกสิบสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกสองครั้ง นับบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยนะครับไม่มีบวกคงที่สำหรับสูตรนี้ครับเอาบวกกันดูสี่บวกห้าลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกห้าลงท้ายเลขสี่ สี่บวกสี่ลงท้ายเลขแปด แปดบวกสี่นะครับลงท้ายเลขสอง สิบบนตัวเดียวงวดนี้ได้เลขสองฮะสูตรใหม่ใครชอบก็ แคปสูตรไว้ฮะใครไม่ชอบก็มองผ่านนะไปชนกับสูตรสิบหน่วยบน เลขสอง งวดนี้สองสูตรนะสิบบนตัวเดียวได้เลขสอง นะครับแล้วก็สิบหน่วยบนนะครับ ก็ได้เลขสองฮะชนกันที่เลขสองสมาชิกคิดว่าเลขสองจะมาไหม ถ้าชอบก็พิจารณาเอานะครับถ้าไม่ชอบก็มองผ่านนะเป็นสูตรใหม่นะครับ หลักสิบบนเน้นๆนะครับ สูตรระยะยาวเจ็ดงวดนะงวดนี้ได้เลขสองเลขสองนี้ นะครับ มาหลักสิบยากนะครับ มาหลักสิบยากไม่เห็น นานแล้วฮะ ครับนาน โผล่มาครั้งหนึ่งนะครับ เลขสองนะแต่งวดที่จะถึงนี้สูตรมันได้เลขสองนะสมาชิกนะแต่เลขสองเนี่ยเลขหลักสิบเนี่ย ไม่ค่อยมาเลย เนี่ย เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดงวดเนี่ยไม่มีเลขสอง ติดมาที่ติดมาสามตัวบนไม่มีเลยฮะเลขสองงวดที่จะถึงนี้มันจะมีเลขสองไหมนี่มันมายากเหลือเกินนะสมาชิกนะถ้าชอบค่อยจัดนะครับงวดประจำวันที่สิบหก ทับเจ็ดทับหกเจ็ดถ้าไม่ชอบนี่มองผ่านได้เลยนะสมาชิกนะมันเป็นมันเป็นตัวเลขที่มายากนะเลขสองนี่ผมว่า นะครับ ถ้าหลักคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามครับขอบคุณครับ